ส้มตีนวัวโคขุนจ้า
ส้มตีนวัว อื ม
เต็มเลยพี่น้องค่ะ
น้องแพท
แล้วก็บักพริก
ป้าดโถน้องแพท
พริกลูกโดด
คืองามแท้
ของไผของมัน
เอาติเอาเอาหางมันติมากินของกันเด้อกินเบิดนี้กับพ่อ
หลายค่ะ สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องจ้าวันนี้ได้ส้มตีนวัวโคขุนนะคะ แล้วก็พริกลูกโดดหลายๆสมผักก็มีผักสดก็มีมากค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆน้ำกัน
กินแล้วโดดโดโดดดง
บ่ได้กินโดนเหรอเดี๋ยวนี้
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของโปรดแม่นวลจ้ะ
เอาเขาอยู่บ่
อันเอาจังหน่อย อันนี้ข่อยมักแต่เบียร์ละเนาะพี่น้องค่ะ
อันนี้ ปลาแดกบองของหญิงเป็ดแซ่บเวอร์นะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักหญิงเป็ดได้นะคะนี่
แต่นายเนาะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่แซ่บแท้
ลุย
บ่แม่นแต่นายหยังนี่พี่น้องค่ะเว้าบ่จบ สมตีนงัวก็บ่เบียร์มาให้แก้มแน่เนาะ
มันเข้ากันมาเด้
โอ้คือสิแซ่บเอ้ยสุดยอดเลยแหล้วพี่น้องค่ะเนาะ
ส้มตีนวัว
มักไผมักมัน อืม
แซ่บคือเก่า
สุดยอด จำบองปลาแดกพี่น้องค่ะ กระเทียม อืม
ปลาแดกแซ่บ
ปลาแดกมีตอนพร้อมพี่น้องค่ะ อืมอืม
ๆเนาะ
ล่างล่างต้นข่อยเอา เอาไปเสียล่างตรงของข่อย
เดี๋ยวสิลองอยู่
บ่เป็นหยังดอกมันบ่เผ็ดพี่น้องค่ะ
มันบ่เผ็ดบ่จ้ะ
ว่าสิลองเบิ่งว่า ต้นนี้บ่เผ็ดอืม
มันแม่นอยู่บ่ บักพริกบ่เผ็ด
อืม เจ้าเผ็ดไป สิให้ลอง
ไผ
อืม
น้อยให้อุ่มปุ่มดีค่ะ
นั่นล่ะคันอุ้มปุ่มมาเผ็ดดิ อันเด้อ
โอ้ยบ่เผ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาขึ้นมา
ขึ้นหัว
บ่แม่นแม่เก็บผิดต้นดิ อีหลีสิแพท
ขึ้นดัง อืม เผ็ด
ขอโทษขอโทษแม่เก็บผิดต้นติปลูกผิดกันโอ้
อืมขึ้นดัง
ตายละ นายนายนายขอโทษหลายๆ
อุ่มปุ่ม น่ากลัว
มันสงสัยงามันเดไปเดมาเนาะมันหลายต้นสุมกันมั้ย โอ้ยเอาไหมเอาไหม
อืมขึ้นดัง
อืม ลองเบิ่ง เอาละ
เป็นได ขึ้นบ่
อืม เบิ่งกัน บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้อ มันกับส้มตีนงัว เข้ากัน
กันยังไง
อืม
เข้ากันข้างนอกสมพักนะ
อืม แม่มาส้มเนี่ยส้มผัก บอกตรงๆ จับ จำบองไปอ่ะ อืม บองปลาแดกนี่ตอนหน่อยๆดีดีพี่น้องคะอืมบ่หน่อยแล้ว
สิ
<laughs> สี่เบิ่งได้อรรถรสขนาด
ปลาแดกมันต้องมีตอน
บองปลาแดกอ่ะเวลาข้างหยำคือ มันเลยตอนปลาแดกเราอ่ะกินปลาแดกเนาะโอ้แซ่บกินฮอดบ้าน เมื่อกี้แม่ไปกรุงเทพ เป็นบองปลาแดกให้คิดฮอดบ้าน <laughs> คิดฮอดพ่อฮอดแม่เนาะจ้ะ ไปทำงานได้เงินเดือนหกร้อย
สมัยเป็นสาวบ่จ้ะ
มัน โอ้แซ่บ
ซดน้ำก็แซ่บเดะนี่
งามงามจ้ะสมตีนงัวมา ใสดีดี ใสจริงๆ อืม อืม ปลาสมผัก ของแท้เลย ของแท้ พี่น้องคะ ของหมัก เนี่ย ร่างกันอมปุ่ม อืม สงสัยเก็บผิดต้น
บ่ไหว แห้งโพด
โอ้ยเนาะ แต่อยากอายเก็บผิดต้น วาจิโซ อืม ส้มตีนงัวกรุบกรุบพี่น้องค่ะ กรุบ
อันนี้แพทซื้ออยู่เอ่อส
กรุบกรุบกรอบกรอบ
ร้านสหกรณ์โคขุน
เหรอ
อันหนองสูงเด้อพี่น้อง
อืม
กาฬสินธุ์จ้ะ
ก็จะพี่น้องอยากว่าเจ้า
กระปุกละสี่สิบบาท
เอาเขามาจังน้อยนะจำบองปลาแดงนะไม่ใช่ป่ะ อืม
ปกติสิกินของพี่บ่าวแดงแต่ว่าอั่นพี่เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วจ้ะ
เป็น บ่เห็ดเนาะ
ก็เลยได้ไปนำซื้อหม้องอื่น
แต่ว่าไม่ดีขนาด แซ่บอยู่แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องคะ อืม อืม ฉีกปลาแดก อืม นั่น
ซดน้ำ
แซ่บไปเด้อ โอ้ยหอมปลาแดกจ้ะพี่น้องหอมหอมปลาแดก
เฮ็ดดี
อืม
เต็มกระปุก หญิงเป็ดแซ่บเวอร์แล้วจ้ะผู้ใดสนใจ
สั่งเลยสั่งเลยแซ่บพี่น้องค่ะ
มีแจ่วแมงดากับแจ่วบองธรรมดา
พี่น้องจิ้มแล้วอร่อย หมักมีตอนปลาแดกเนี่ย ในอรรถรส มากๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะสิกินกับข้าว แซ่บๆน้องแพทน้ำมันนวลคือเก่าจ้ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เขามารับชมน้องแพทกับแม่นวลเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่เขามาคอมเมนต์ เอ็นดูแม่นวลกับน้องแพทจ้ะ อืม ป๊อบป๊อบกว่า วัน ผักกาดหน่อยอมป่อมจะหูจักคือป่ะ
อิหยังก็เพิ่นบอก
พี่น้องบอกอยู่ดิ ผักกาดดาว
อืม
เป็นบ่น่าจับพี่น้องหาแม่นวลอ่านผิดป่ะ
เดาๆนี่แหละ
พี่น้องว่า ผักกาดดาวจ้าแม่นวลน้องแพทย์ป่ะครับ แม่นบ่
เป็นคนบ่ค่อยจำหยังเดะพี่น้อง อ่านแล้วก็ ลืมไป
งานหลายสมองเบลอ จำไม่ได้ไปไหนแม่นวลจำไม่ได้ ไอ้ก็เป็นเป็นเที่ยงเก่ามันเขาอ้วนขึ้น ไปนั่งหันข้างก่อน อืม
เริ่มหน้าบวมแล้วพี่น้อง
บวมกับบวมไป เนาะ
หรือเป็นมุมกล้องบ่
อืม ทำไมมันบวม หอดจะบ่เบิ่งหอดกล่อง
ปลอบปลอบใจเจ้าของ
ตามมันเถอะ
มันอาจสิเป็นมุมกล้องก็ได้เนาะ
งานไผงานมันที่เราล่ะ
หนัง
อืม
เอ็น อือหือ
อืม อืม อยากก็ รู้น้องว่า แม่นวลมาเถินบ่มีผู้ญาติน้องแพทย์พะนะ
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเดะพี่น้อง
ครับครับจ้ะ
มันต้องมี คนกินนำ
กินน้ำเดี๋ยวมันเรื่องกับแสบน้ำน่ะมันเป็นงั้นเหรอ น่าจะตอนน้อยไง ใสๆเถอะ กรุบ อืม กรุบอีก อืม
แซ่บ
พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศมาแซ่บๆน้ำน้องแพนน้ำเมนวลเด้อจ้ะรักและคิดถึงเด้อค่ะเด้อ
อ๋อกินจนปลาแดกเบิด
สดหนักอืม
นัว
จำบองปลาแดกจนว่าเหลือเครื่องถ้วยฮะอืมน้องพระขอจะคำหน่อยบ่ <laughs> คำหนึ่งก็ได้
คำหนึ่ง
บุบบุบจะคำหนึ่งไหมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ได้เผ็ดแห้งเด้อพี่น้อง
งามงามจ้ะ
พอดี
สีสันกะชวนกินอีหลีเด้อืม
เบิ่งสีคือจั่งสิเผ็ดเนาะแต่บ่ได้เผ็ดคัก
จ้ะ
พอดีกิน
กินง่ายผู้เฒ่ากับมาแล้วจ้ะขันมันบ่เผ็ดปีดเนาะผู้เฒ่าก็จะกินเผ็ดบ่ได้ไหมก็อย่างเงี้ยผู้เฒ่าก็กินง่ายจีกปลาแดกจ้ะอืมแลดิด
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ